สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่อง Jay Lelike นะครับ วันนี้ผมจะมาสอน ดาวน์โหลดเสียงเอฟเฟกต์นะครับ ลง แอปตัดต่อวิดีโอของเรานะครับผม ขั้นตอนแรกนะครับ กดเข้าไปที่ Play Store เลยครับ แล้วก็พิมพ์ค้นหานะครับแอป เอฟเฟกต์เสียงนะครับ แล้วก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับผม ให้เราเลือกเสียงเอฟเฟกต์2020 นะครับ กดเข้าไปเลยครับ เสร็จแล้วนะครับ อันนี้ผมดาวน์โหลดไว้เรียบร้อยนะครับ ส่วนใครที่ยังไม่ได้ดาวน์โหลด ไปดาวน์โหลดกันมาได้เลยนะครับ แล้วก็กดคำว่าเปิดเลยครับ ครับผมจะขึ้นมาหน้าจออย่างนี้นะครับ จะมีหลายเสียงที่เราสามารถกดฟังได้เลยนะครับ ส่วนผมจะมาสอนดาวน์โหลดแล้วนะครับ กดคำว่าดาวน์โหลดเลยครับ แล้วก็เลือกนะครับผม อันที่3นะครับ เป็นดาวน์โหลดไฟล์เสียงแบบทีละไฟล์นะครับ กดเข้าไปเลยครับ อันนี้ใส่อีเมลของเรานะครับผม ก็จะขึ้นมาหน้าจออย่างนี้นะครับ ให้เราเลือกตัวคำว่าตัว T ครับ อยู่ข้างล่างครับ กดเข้าไปเลยครับ อันนี้จะมีหลายคลิปเสียงนะครับ เราสามารถ เปิดฟังก่อนที่เราจะดาวน์โหลดกันได้เลยนะครับ ผมก็จะเปิดฟังคร่าวๆให้หนึ่งเพลงนะครับ ผมจะเป็นเอาเป็นของตกดีกว่านะครับ กดเข้าไปเลยครับ ฟังเสียงก่อนเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ให้เรา จิ้มไปที่ตรงจุด3จุดนะครับผม เสร็จแล้วนะครับ ให้เราจิ้มให้เรากด คำว่าดาวน์โหลดนะครับ อันนี้ก็ดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็นะครับไปที่ แอปตัดต่อวิดีโอของเรานะครับ แอปชื่อว่าแอป kinemaster นะครับ เห็นตัว K ไหมครับผม กดเข้าไปเลยครับ ครับ พอกดเข้ามานะครับ ก็จะเจอหน้าจอแบบนี้นะครับ ให้เรากดไปที่ปุ่มตรงกลางเลยครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็เลือกเป็นที่ 16.9 นะครับ แล้วก็กดเข้าไปที่คำว่า Media นะครับ คือเราต้องไปเอาวิดีโอที่เรา ได้บันทึกไว้นะครับ ลงเข้ามาตัดต่อนะครับ ครับ ผมก็จะเลือกเป็นวิดีโอนี้ผมนะครับ ก็กดตกลงเลยครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็กดไปที่ถูกต้องครับ เครื่องหมาย ครับมันก็จะขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ก็เราก็ นะครับ อันนี้ผมจะ ใส่เสียงเอฟเฟกต์ให้ดูนะครับ ผมก็จะใส่ประมาณตรง นี้แล้วกันนะครับ แล้วก็กดคำว่า audio เลยนะครับผม เสร็จแล้วครับ เราก็มาเลือก เราก็มากดคำว่าเพลงนะครับ แล้วก็จะขึ้นหน้าจออย่างนี้นะครับ ที่เราได้ดาวน์โหลด ไฟล์เสียงเพลงมาแล้วนะครับ แล้วก็กดเลือกกันนะครับผม ผมก็จะเลือกเป็นตัวนี้นะครับ ให้เรากดที่ตัวเครื่องหมายบวกได้เลยนะครับ มันก็จะได้มาไปตรงที่เราเลือกไว้นะครับ แล้วก็กดเครื่องหมายถูกต้องเลยครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาฟังก่อนเลยนะครับ
ครับผมจะขึ้นมาหน้าจออย่างนี้นะครับ จะมีหลายเสียงที่เราสามารถกดฟังได้
ครับ มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม แล้วก็เราสามารถลงได้หลายอย่างเลยนะครับ ผมจะตัดเป็นตรง นี้แล้วกันนะครับผม เพิ่มอีกก็กดไปที่ Audio ได้เลยนะครับ แล้วก็เลือกเสียงที่เราใส่มาเลยนะครับ ผมจะเลือกเป็นเสียงนี้นะครับ ผมก็กดเครื่องหมายตัวเครื่องหมายบวกเลยครับ เสร็จแล้วนะครับ เราจะได้ เอฟเฟกต์ลงมาที่คลิปวิดีโอของเรานะครับ ให้กดที่เครื่องหมายถูกต้องเลยครับ ครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็มากดฟังก่อนเลยนะครับ ครับ มันก็จะประมาณนี้นะครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเป็นกำลังใจให้เจด้วยนะครับ ผมจะมาสอน อะไรอีกก็สามารถกดติดตามผมได้เลยนะครับ บ๊ายบายครับ